ว่าบทนี้ 5 นาทีก่อนนอน ชีวิตจะดีขึ้นทันตา ชีวิตติดขัด ไม่ต้องบนบานที่ไหน ว่าบทนี้ 5 นาทีก่อนนอน ชีวิตจะดีขึ้นทันตา ว่าบทนี้ 5 นาทีก่อนนอน ชีวิตจะดีขึ้นทันตา ว่าบทนี้ก่อนนอน ชีวิตจะดีขึ้นทันตา ขอนอบน้อม ก้มกราบ ระลึกถึง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ ธรรมทาน คติธรรม คำสอนในวันนี้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้นำเสนอเรื่อง ว่าบทนี้ก่อนนอน ชีวิตจะดีขึ้นทันตา ลองฟังดูนะคะ บางครั้งเคยคิดว่า ทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี ทำไมทำบุญไม่ขึ้น ขยันแต่ก็ยังลำบากอยู่ อยากให้ฟังเรื่องนี้ แล้วลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู หากผู้ใดทำได้แล้ว จะเห็นผลดีขึ้นทันตา ลองฟังดูนะคะ ในชีวิตของคนเรา เวลาที่มีความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ หลายท่านใช้วิธีการสวดมนต์บทต่างๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจ ให้มีความคิดดี คิดบวก พร้อมสู่อุปสรรค ซึ่งได้ผลกับหลายๆท่าน ในชีวิตของคนเรา เวลาที่มีความสุข ได้โชคลาภ เชื่อกันว่าเป็นผลมาจากผลบุญที่ทำมานั้นได้ส่งผล แต่เวลาพบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ที่ฉุดรั้งชีวิตให้ตกต่ำลงเรื่อยๆ มีแต่อุปสรรค ก็มีความเชื่อกันว่า อาจจะเป็นเพราะวิบากกรรมที่ได้เคยทำไว้ แต่ชาติปางก่อนส่งผล ซึ่งหลายๆท่านใช้วิธีการสวดมนต์บทต่างๆ เพื่อเสริมสร้างกำลังใจ ให้มีความคิดดี คิดบวก และมีสติ มีสมาธิ พร้อมต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆ หลายคนเชื่อกันว่า การสวดมนต์เจริญภาวนา ช่วยเพิ่มสติ ทำให้จิตใจมีสมาธิ เมื่อมีสติ สัมปชัญญะ จึงเกิดปัญญา ทำให้สามารถมีมุมมองแก้ไขปัญหาชีวิต ที่มักเรียกกันว่า แก้ไข เคราะห์กรรม ตัดเวร ตัดกรรม ได้อย่างถูกวิธี ยิ่งหลังสวดมนต์ เจริญภาวนาแล้ว ต่อด้วยการสวดบทอธิษฐาน ขออโหสิกรรม กับสัตว์โลกทั้งหลาย จะช่วยให้จิตใจมีความสบายใจ มีกำลังใจเพิ่มขึ้น พร้อมสู้กับทุกปัญหาที่ต้องเผชิญในชีวิต บางท่านถึงกับมีความเชื่อว่า เมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วย ก่อนที่จะกินยาทุกครั้ง ให้สวดบทอธิษฐานจิต อโหสิกรรมทุกครั้ง จะหายจากโรคภัยอย่างไม่น่าเชื่อ นับว่าเป็นกุศโลบายการให้กำลังใจคนป่วยได้วิธีหนึ่งค่ะ บางท่านเคยรู้สึกว่าทำไมทำบุญไม่ขึ้น ทำอะไรก็ติดขัด คอยตั้งใจฟังกันนะคะ เพราะชีวิตท่านจะเปลี่ยนไปจนท่านต้องแปลกใจค่ะ นี่คือเรื่องราวจากแพทย์ผ่าตัดหัวใจมือหนึ่ง ซึ่งได้มีการเปิดเผยเรื่องราวจากประสบการณ์ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร และบทขอขมาอโหสิกรรมว่า ปกติเป็นคนที่สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนจะท่องเฉพาะบทนะโมตัสสะกราบ3 ครั้งแล้วนอนเลย แต่เมื่อก่อนปีใหม่ได้หนังสือสวดมนต์มา ก็เลยได้สวดบทขอขมาอโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวร ตอนสวดครั้งแรกก็ไม่คิดอะไรมาก คิดแค่ว่าเป็นบทที่น่าสวดดี หลังจากสวดเสร็จคืนนั้น ฝันเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูแดงมานั่งคุยด้วย เธอบอกว่าเมื่อก่อนโกรธเรามาก แต่มาวันนี้ไม่โกรธแล้ว พอเราตื่นขึ้นมา เรารู้สึกอิ่มเอมใจ แบบอธิบายไม่ถูก พอได้คุยกับแม่ แม่ว่า คงเป็นเพราะเจ้ากรรมนายเวรเขามา อโหสิกรรมให้ ก็เลยไปเล่าให้เพื่อนสนิทฟัง เพื่อนก็เลย คอยส่งบทสวดบทนั้นให้ พอเพื่อนเราสวด เธอก็ฝันเห็น เด็กตัวเล็กๆ เด็กตัวเล็กนั้นก็บอกเธอว่า เขากำลังจะไปเกิด เธอบอกว่าเธอรู้สึกดีมากๆ ก็เลยอยากจะแชร์ บทสวดมนต์นี้ ให้เพื่อนๆ เผื่อใครสนใจอยากจะสวด นั่นคือ บทสวด บทอธิษฐานขออโหสิกรรม มีดังนี้ค่ะ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิตจะกัมมัง อสันจิตจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษ ให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้ จองเวรจองกรรม ต่อกันอีกเลย แม้แต่ กรรมใด ที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ให้ทั้งสิ้น ยกถวาย พระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจ ให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรม ต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจน วงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยาก ลำบาก เข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ไกล ความเจ็บไข้ อย่าได้มี ขอให้ มีความสุข สวัสดี มีชัย เสนียดจันไร และอุปทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิด ปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้น จงสำเร็จ จงสำเร็จพลัน ทุกประการด้วยเถิด นิพพานัง ปัจจโยโหตุ กราบ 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 สาธุ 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 และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ